นี่ กองเห็ดของเฮาเองนี่บ่ต้องไปเก็บของคนอื่นละเด้อบัดนี้แม่น้องเจ้านายมีกองเห็ดเป็นของตัวเองแล้วนี่จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เห็นอยู่บ่แม่น้องเจ้านายมีหยัง <laughs> เมื่อนี้พ่อน้องเจ้านายไปขายปาล์มเนาะจ้ะเพื่อนให้อันนี้มา พ่อน้องเจ้านายก็เลยเอามาเนาะจ้ะนี่ ปาล์มเฮากำลังสิมีกองเห็ดเป็นของตัวเอง <laughs> แม่นแม่นน้องอิวบอกอายุยี่สิบห้าหากสิมียิบยี่หกแล้ว
อืม
ยี่หกแล้วไผ เออยี่หกหาก็มีเป็นของตัวเองนี่แหละจ้ะนี่ตั้งเหิงตั้งนานบ่เคยมีไปเก็บของเพื่อนอยู่แต่ก็เก็บได้เนาะจ้ะแต่มือนี้ค่ะมีโอกาส มีโอกาสได้มาเป็นของตัวเองกะพ่อน้องเจ้านายก็เลยทุกมาจากเพื่อนให้ฟรีเนาะแต่พ่อน้องเจ้านายให้อย่างเพื่อนไป
แม่น น้ำโค้กขวดนึง
น้ำโค้กขวดนึง <laughs> เป็นการตอบแทนเพื่อนตักให้เนาะจ้ะน้ำใจ เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายเอาลงเอาลงตรงนี้เลยหลังบ้านเฮา สายยางถึงเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะตรงนี้มาจ้าเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายดีกว่างานพ่อน้องเจ้านาย
น่ะ คือบอลลุงค่ะจะถือกล้องให้
<laughs> ดีบ่
อืม
นี่จ้า รถนี่ประมาณสองตันเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ความหนักของกากปาล์ม เฮาสิเอามาไปเฮาบ่ได้แบบว่าเฮาบ่ได้เอามาปลูกทำเชื่อเด้อจ้ะเฮาสิเอามาวางซื่อๆ เหมือนของเพื่อนที่เฮาไปเก็บเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ไม่ได้เอาเชือกมาโรยเพื่อนหรอกจ้ะ เพราะว่าธรรมชาติเพื่อนก็ออกเฮาก็แค่หดน้ำเพื่อนแหน่เพราะว่าไอ้ที่เพื่อนบ่ออกค่ะเพราะว่าเพื่อนบ่ได้ผลเนาะจ้ะ เพื่อนแห้ง นี่ ของเฮ็ดของเฮาคนนะคนนะคนนะ ปานอีลูกกุ๊บกัว นี่จ้ะ เมื่อนี้กะทำงานเด้อจ้ะ ก็เลย บ่ได้มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาพ่อน้องเจ้านายเห็นพ่อน้องเจ้านายทุก กระสังปลามาพอดีเลย ก็เลยมีคอนเทนต์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพอดีเลยนี่จ้ะ
พอไปเสร็จแล้ว
กองเฮ็ด พ่อน้องเจ้านายถือมาเลยดิ กองเฮ็ดของเฮา กะสิหดน้ำเศร้าแรงในจักน้อยผมเพิ่นไว้เนาะจ้ะให้เพิ่นบ่แรงแฮง
กองหนึ่งนี่ นี่จะกองนี่
ฮะ
นี่จะกองนี่
เอาลงแบบบ่ต้องสูงแฮง
ย้ายไปเลยกันแล้ว
เอาลงอยู่นี่ก็ได้บ่ต้องย้ายดอกหรือต้องย้ายเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนว่าสิได้จักกอง นี่แหละเอาแบนๆออกมานี่เลย หรือว่าต้องสูงหรือจังใดเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์บอกเด้อเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายมาเฮ็ดใหม่
ตัว
<laughs> เอาลงตรงนี้อันเดียวเลย ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดบ่ออกโน่นนี่นั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องสิบอกเองแม่น้องเจ้านายเสื้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายมายายใหม่ ทำทีเดียวมันบบปัดบ่เห็นผลเลยจ้ะเพิ่นก็บ่ได้ให้มาตลอดเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อืม
อันนี้
นานๆที
นานๆทีเทื่อนี้เพิ่นให้พ่อน้องเจ้านายก็เลยเอามา แต่ว่าช่วงเมื่อกี้นี่ค่ะ เพื่อนเปิดให้อยู่ได้เนาะเฮาบ่รู้เนาะเฮาบ่ได้ตัดปาล์ม
ปีใหม่
ปีใหม่ ตอนปีใหม่พุ่นจ้ะ
งานปิดก็จะเปลี่ยนปี
อันนี้ก็ สงกรานต์ละสนี่ <laughs> เพิ่นให้บางเทื่อเฮาตัดปาล์มเพิ่นก็ให้เป็นมืออยู่จ้ะเพิ่นบ่ได้ให้แบบ รอบเฮาบ่ตรงกับเพิ่นก็เฮาก็บ่รู้เลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ นี่ โอ้ เอาลงแบนๆไว้เลยพ่อน้องเจ้านายพดน้ำถึงนี่เอาลงไปประมาณนี้เลยก็ได้นี่ยาวไปในกองทางเลย หลังบ้านเฮาจริงๆเลย ถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่เป็นเฮ็ดให้เฮาเฮาก็เอาไปกบโคนพักโคนนะคะพ่อไว้ก็ได้ เอาลงเรื่อยๆ เรื่องต้นปาล์มเฮาก็ได้ แล้วเร็วขนาดรอบนี้มือนึง เอิมต้นปาล์มเฮามีอยู่สี่พันต้นเนาะจ้ะมือนี้ย่างไปแล้วสามพันต้นมืออื่นเหลือหนึ่งพันต้น เซ็ตหมดรอบจ้ะบัดนี้ สองร้อยไร่แม่น้องเจ้านาย แล้วแล้วมืออื่นก็แล้วแล้วจ้ะประมาณรถหนึ่งปาล์ม พ่อน้องเจ้านายเฮาย่างประมาณจักต้นเฮาจึงได้หลายหนึ่งหึ ส่วนหนึ่งประมาณสี่สิบต้น สี่สิบต้นต่อสองสามลายเนาะ เมื่อจริงเลยเด้อจ้ะชาวสวนปาล์มช่วงนี้ มีอย่างเป็นธุรกิจลักธุรกิจรองก็ลองไปก่อนเนาะจ้ะ เผื่อเฮ็ดเฮาหลายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะยามปาล์มบ่มี <laughs> เพิ่นก็ขายได้อยู่เด้ เพิ่นก็ขายได้อยู่เด้ว่าไม่ได้เด้เฮาก็มื้อใดเพิ่นให้เฮาก็เอามาเลี้ยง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 ไปในสวนเฮานี่ แถวหลังบ้านก็ได้นี่จ้ะบริเวณนี่ ได้คือกันพ่อน้องเจ้านาย ธุรกิจธุรกิจรอง พูดแล้วเว้าถึงธุรกิจรองเลย เพื่อ ปาล์มเฮาหมดจริงๆเลยจ้ะช่วงนี้ นี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ้าไผทำงานปาล์มก็สิรู้เนาะจ้ะเจ้าของสวนก็รู้ ถ้ามันไผเป็นเจ้าของสวนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะปาล์มหมดเป็นจังได <laughs> เป็นแบบนี้แหละจ้ะดีแต่ว่าถ้าแก่แม่น้องเจ้านายเพิ่นมีหลายงาน ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยไปซะแต่ว่าถ้าฝนบ่ตกเพิ่นก็บ่อยากจ้างเป็นแบบนั้นกะ แหวกโคนปลูกปาล์มโอ้ปาล์มเพิ่นหลายแฮง พอได้เฮ็ดจากงาน ให้พ่อน้องเจ้านายลง สิได้มีกองที่สองอยู่บ่ฮึ น่าสิได้มีเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ น่าสิได้อีกบ่ เครื่องรถเหรอเด้เนาะ เดี๋ยวค่อยกระจายเพิ่นก็ได้เนาะเอาลงเลย เอาที่สะดวกเลยจ้ะ เอาที่น้ำถึงเลย น้ำต้องถึงน้ำดิ เพราะว่าเรามาลงตรงนี้เพราะว่าเราสิได้หดน้ำเนาะจ้ะ รดน้ำให้เพิ่นชุ่มๆจักหน่อย เพิ่นก็สิออกเห็ดให้เฮาเก็บบัดทีนี้ เป็นความคิดที่ดีที่พ่อน้องเจ้านายเอามานะจ๊ะเฮาจังบ่ต้องไปเก็บไกล เลิกงานมาปุ๊บเก็บเห็ดเจ้าของ <laughs> กระแซบคือกันเพราะเฮาปลูกธรรมชาติเฮาไม่ได้ปลูกแบบเพาะเชื้อเนาะจ๊ะ เพิ่นปลูกที่เพิ่นปลูกหลายๆเพิ่น เพิ่นใส่เพิ่นใส่หยังพ่อน้องเจ้านายเพิ่นมีเชื้อเนาะเชื้อเห็ด เพิ่นลงเชื้อเห็ด แต่แบบนี้ก็สิเป็นแบบธรรมชาติเลย เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายลงไปจักหน่อยก่อนจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายเบิ่งก่อนสิได้ลงตรงใดอีกแน่ สิได้เฮ็ดกองหนึ่งสองกอง อายุยี่สิบหกปีมีกองเห็ดเป็นของตัวเองต้องภาคภูมิใจหรือเปล่าเอี้ยว ต้องภาคภูมิใจไหมนี่ ยี่สิบหกปีมีกองเห็ดเป็นของตัวเอง <laughs> นั่งอยู่เพิ่นแกงเห็ดอยู่ด้วยจ้ะ ต้องดีใจใช่ไหม เพิ่นแกงเห็ดอยู่เพิ่นได้เห็ดมาหลาย เห็ดเผิ่งเห็ดหยังเห็ดเผิ่งเห็ดละโงกหลายอย่างอยู่จ้ะ นั่งอยู่กำลังแกงเห็ดอยู่รอรับชมเลยจ้า หาก็มาจากขายสตอ สองสามวัน แม่น้องเจ้านายก็ทำงาน คอมเมนต์ก็ตอบแหน่ไม่ได้ตอบแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าแม่น้องเจ้านายก็ทำงานเนาะจ้ะ แต่ว่าแม่น้องเจ้านายก็มาตอบทีหลังได้คือเก่าให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์ไว้เลย นี่เรื่องกองเฮ็ดนี่ก็คือกันเด้อจ้ะสามารถ เม้นไว้เลยต้องให้พ่อน้องเจ้านายเฮ็ดจักกอง <laughs> โอ้ยคนลงบ่ปากบ่ติ้งนำแล้ว สองกองสามกองสี่กองแม่น้องเจ้านายเสื้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายใช่พ่อน้องเจ้านายยายใหม่อีกเทื่อนึง โอเคบ่เสื้อพ่อแม่พี่น้องแน่
บ่โอเค
<laughs> บ่เชื่อติ พ่อแม่พี่น้องแนะนำมาเราสิทำตามทุกอย่างจ้ะถ้าอันใดเป็น
ยายพอใช้นี่
แบบแนะนำดีเนาะจ้ะ
เคยกล่องเดียวไหมเนี่ยเอาเป็นแบบเนาะ
เอาแบนๆมาเฮ้ยโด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 ย ขยายมาเรื่อยๆเลยจ้ะนี่ บัดมีเฮ็ดก็สิได้เก็บเฮ็ดอยู่นี่แล้วให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ้าเฮ็ดเจ้าของบ่ออกก็ไปเก็บของกับเจ้าก็ได้เนาะ <laughs> ของที่แม่น้องเจ้านายไปเก็บของบริษัทเพิ่งก็กองไปแบบ บ่ได้อีหยังเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ก็ยังออกอันนี้ เฮาสิรดน้ำให้เพิ่นถึงจักหน่อยช่วงแรกๆเนาะจ้ะ ก็คือสิได้เก็บอยู่เด้แม่น้องเจ้านายว่า ยังหลายอยู่จ้ะ คันโบหั่นก็เอาไว้เป็นปุ๋ยผักปุ๋ย ต้นไม้เนาะจ้ะ ให้พ่อน้องเจ้านายลงก่อนเด้อจ้ะบัดนี้ มาเล่นน้ำกันจ้ะบัดนี้ รดน้ำเป็นก่อน อาบน้ำแล้ววะ เอาไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เอาบ่มีผ้าคลุมเพิ่นเนาะ เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยกันเลย <laughs> บ่เปียกได้จังได ทำงาน เอามาอีกถ้ามีอีกเนาะ เอามาลงข้างๆกันนี่น้ำถึงพอดีเลย โอ้ยน้องนายเบอร์มาพูดให้คุณนอนค่ะ เป็นกินข้าวแล้วคุณนอนละ กดน้ำก่อน เมื่อไรจะบนรถอะ กองเดียวเนาะพ่อน้องเจนายเนาะกองใหญ่กองบักใหญ่เลย พอถึงเพิ่นชุ่มๆจักหน่อยจ้ะ อีหยังหยอกกับบ่ได้ติ พอถึงเพิ่นชุ่มๆจักหน่อยเด้อจ้ะ นี่เรามีกองเฮ็ดเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้ เอาไว้ใส่ผักอันนั้นน่ะ ไว้ให้อะไรพ่อน้องเจนายเอาไว้ใส่ผัก ผงผงเพื่อน เดี๋ยวค่อยตักจ้ะ คนน้ำเพื่อนก่อนเอ้า มาทำเร็ว แค่นี้ใส่ยางเขาถึงพอดีเลยชุดแค่นี้พอดีเลยเดี๋ยวค่อยต่อ นี่กองเฮ็ดของเราเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เลยเอามาลงไว้ มาทำไมตอนมามุดแข้งมุดขาโอ้โอเชาะกันโอเชาะกันไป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 ก่อนไปก่อนทำงานก่อนเอานะจ้าคลิปนี้ก็ เพิ่งเลิกงานมาแล้วพอน้องเจ้านายได้นี่มาก็เลยเอามา ปลูกเอ้ยเอามา เอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยนี่เรามีกองเฮ็ดเป็นของตัวเองแล้วแม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาก่อนเด้อจ้าบัดนี้ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า โฮดโฮดโฮด โฮดไปเลยเนาะพี่อ้วนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า